ระหว่างนี้เดี๋ยวเรารอแจ๊คกี้อีกนิดนึงผมขออนุญาตเพิ่มเติมเกี่ยวกับประสบการณ์หน่อยนะฮะในฐานะเป็นพิธีกรรายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลกนะฮะก็สวัสดีครับ ส่งเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยเร็วโอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับพี่เพชร
ครับผมสวัสดีครับคุณแจ๊คกี้ครับแจ๊คกี้ครับเชิญนั่งฮะ
ได้เลยครับ
ครับผม
คนเยอะมาก จริงๆเห็นผมเป็นคนแบบไลฟ์สไตล์แบบเล่นๆแบบนี้แต่จริงๆแล้วผมก็เป็นคนรักสิ่งแวดล้อมมากเหมือนกันครับผมก็จริงๆเริ่มต้นจาก ไลฟ์สไตล์ง่ายๆเลยแบบว่าอย่างการ แยกขยะอะไรเงี้ยครับแต่ว่าแยกขวดพลาสติก
ครับ อืม
แล้วก็ไม่ทานอาหารเหลือ
อืม
เกี่ยวกับเรื่องของ food waste อะไรเงี้ยครับผมแล้วก็จะมีเรื่องของการ
Food waste
ใช้ รถขับขี่อันนี้ผมก็แบบใช้รถ EV เหมือนกัน
เป็นรถไฟฟ้า
หลายๆคนคงรู้ใช่ไหมฮะ
อ่า
อะไรครับวัสดุรีไซเคิลหรือว่า
อืม
แบบว่ารักโลกอะไรเงี้ยครับผมว่าก็เป็นสิ่งที่ทำให้โลกเราสามารถแบบขับเคลื่อนได้แบบอย่างดีมากๆเลย
ครับ โอเคนะฮะอ่ะ
ด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่ามันจะมีในเรื่องของฮวงจุ้ย
เออ
เขาบอกว่าเวลาเราแบบว่ามีต้นไม้อยู่ในบ้านเนี่ยมันช่วยฟอกอากาศให้บ้านเราแบบสดชื่นขึ้นเวลาทำงานเครียดๆอะไรเงี้ยมันก็ช่วยให้เราแบบว่าคลายความเครียดลงได้
ครับ
เวลาแบบเรามองสีเขียวๆอะไรเงี้ยเวลาทำงานก็อาจจะช่วยให้เราแบบผ่อนคลายทำงานได้ สมองโฟลว์ขึ้นอะไรเงี้ยครับผม
นะฮะแล้วทีนี้คือ มีใครเดาถูกไหม เดาใจแจ็คกี้ซิ
ตั้งชื่อว่า
มีเดียมแรนะฮะ
แจ็คกี้แล้วกันครับ
ชื่อแจ็คกี้เลยต้นแจ็คกี้นะ
ตั้งชื่อตัวเอง ใช่เพราะว่าเราจะได้ดูแลมันอย่างดีเหมือนดูแลตัวเองครับ
โอ้
เป็นไงมีความหมาย
ย ประมูลเลยแจ็คกี้
ครับขอประมูลแจ็คกี้นะครับผมเริ่มนี้เริ่มที่5 บาท
โอ้ ผมซื้อต่อเลย200
อะไรครับ
เชื่อว่าเดี๋ยวมีคนเยอะกว่าการดูแลต้นไม้หรือแรงบันดาลใจในการดูแลต้นไม้อย่างไรบ้างครับ
แรงบันดาลใจในการดูแลต้นไม้ใช่ไหมครับก็จริงๆไม่ได้มีอะไรยากเลยครับเราแค่
อืม
ดูแลมันเหมือนที่เรากินน้ำในทุกๆวันนะครับที่แบบว่าเราแบ่งเวลาไปให้รดน้ำให้มันบ้างหรือว่าแบบว่า
ครับ
พรวนดินใส่ปุ๋ยให้มันบ้างเลยครับก็จริงๆไม่ได้ยากเลยแล้วอีกอย่างหนึ่งต้นไทรใบด่างเป็นต้นที่มันดูแลง่ายแล้วก็แบบเรา
อืม
แบ่งเวลาให้มันเขาเรียกว่ามันจะ ไม่มาทำให้เวลาชีวิตของเราพังนะ
อืม
แล้วมันก็ดูแลง่าย
ดูแลอย่างดีที่สุดนั่นเองนะครับผมก็อย่างที่เพชรบอกไปเลยก็คือถ้าเราดูแลธรรมชาติให้ดีธรรมชาติส่งคืนกับเราให้กับเราเนี่ยได้มากกว่าอีกนะฮะและแน่นอนครับว่าเรื่องของฮวงจุ้ยก็ดีเรื่องของเวลาที่เรามองอยู่ในออฟฟิศของเราเห็นมีเรียกว่าทำบริษัทเราด้วยนะครับผมถ้าภายในบริษัทมีพื้นที่สีเขียวได้มองสบายตาส่งผลต่อสมองแล้วก็
ครับผม ใช่ ใช่ครับ ครับผม
vision ในการทำงานด้วยนะครับผม
ใช่ครับ ความหมายของการใช้ชีวิตใช่ไหมครับ
หรือว่าในทุกๆวันเนี่ยนะครับแจ็คกี้คือมีการคิดอย่างไรในการที่จะออกไปเจอกับโลกภายนอกก็ได้ อืม
ในการจะออกไปเจอกับโลกภายนอก
แบบว่าเสื้อผ้าการเราต้องใส่คิดไหมเป็นคนแฟชั่นหรือว่าวันหนึ่งต้อง plan ไหมว่า1 2 3 4ฉันจะต้องทำอะไรในชีวิต
จริงๆก็ต้อง plan แหละครับผมว่าแบบว่าเราก็ต้องเริ่มจาก
อืม
plan สถานที่ก่อนนะว่าเราดูว่าเราไปที่ไหน
ครับ อืม
แล้วต่อมาเราก็ค่อย match ชุดว่าแบบเราจะแต่งตัวยังไงให้เข้ากับการไปสถานที่นั้นแบบว่า
ครับ
มันร้อนไหมช่วงนั้นเป็นช่วง summer หรือเปล่าหรือเป็นช่วงหน้าฝนอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
ก็จริงๆ การที่เรา plan แล้วเราแต่งตัวไปเนี่ย ก็ถือว่าเป็น หนึ่งในการที่ทำให้เราดูมีความมั่นใจมากขึ้นอะไรเงี้ยครับผมเราไม่ต้องเป็นกังวลเรื่องลุคแล้วอีกอย่างNational
อืม ครับ
Geographic Collection NRN ก็เป็นอีกหนึ่ง collection ที่ผมรู้สึกว่า
อืม
ช่วยให้เราแบบว่าแต่งตัวได้แบบมีสไตล์มากขึ้นอะไรเงี้ยด้วยความที่ผมก็เป็นหนุ่ม
ครับผม
earth tone นะ
เออ
ใช่แล้วก็แบบว่าเข้ากับสีชุดแนวนี้ด้วยแล้วก็อีกอย่างมันก็ใส่สบายแล้วก็รักโลกด้วยผมก็รู้สึกว่า NRN เป็น collection ที่แบบว่าดีมากๆเลย
ครับผมและตอนนี้ก็คือแจ็คกี้ก็ใส่
อ่า
หันหลังได้ไหมหันหลังได้ไหมฮะ โอ้โห เรียกว่าใส่สบายมาก
ใส่สบายมากครับผม
อันนี้แจ็คกี้ผมขออนุญาตพี่เพชรถามนี่เลย
นี่ก็เป็นวันสิ่งแวดล้อมโลกนะครับผมก็อยากจะให้ทุกคนแบบว่าใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมมากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของธรรมชาติอย่างเงี้ยเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆรอบตัวเราก่อนอย่างการแบบแยกขยะ
ครับ
หรือว่าการเดินทางอะไรเงี้ยใช้ขนส่งสาธารณะก็อาจจะช่วยแบบลด carbon footprint ได้อะไรเงี้ยครับผมหรือว่าเราช่วยกันแบบลด food waste อะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็ เกี่ยวกับเรื่องของการแต่งตัวด้วยจริงๆวันนี้เรามาในลุคของ
อืม
NRN เนาะจริงๆการเลือกเสื้อผ้าก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสิ่งที่จะช่วยดูแลสิ่งแวดล้อมเหมือนกันครับเพราะว่าการที่เราแต่งตัวหรือว่าแบบการที่เราแบบ
ครับผม
อินในแฟชั่นมากๆผมว่าให้มันอยู่คู่กับความยั่งยืนเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมด้วยมันก็จะดีมากๆ
ครับผมเอาละครับผมหล่อน่ารักสดใสใส่ใจสิ่งแวดล้อมขนาดนี้นะฮะมีรางวัลมาแจกด้วย
ใช่ครับเดี๋ยววันนี้เราจะมีต้นไม้ใช่ไหม
เป็นเรามีต้นไม้แจกให้กับทุกคนอยู่แล้วนะครับผมเชื่อว่าทุกคนครบแล้วมีใครยังไม่ได้ต้นไม้ไหมยกมือหน่อยฮะ
เรามีต้นไม้แจกให้ทุกคนอยู่แล้ว
ผมขอเช็คอีกรอบหนึ่งหรือใครยังไม่ได้อันนี้ให้ใช่ไหมฮะ ไม่ใช่ใช่ไหมโอเคไม่เอาก็บอกนะฮะไม่ต้องหลอกทิ้งมีใครยังไม่ได้ตั้งชื่อกับต้นไม้ของตัวเองบ้างยกมือ ครบแล้วล่ะ
ตั้งชื่อหมดแล้วเหรอครับ
ไวไวมากไวมากนะครับผมแต่ว่าก่อนที่เราจะไปถึงเกมนั้นครับแจ็คกี้เดี๋ยวเรามาเล่นเกมตอบคำถามกันหน่อยดีกว่า
ได้เลยครับ
ครับผมเรามีทั้งหมด5รางวัลครับในรอบการเล่นเกมรอบแรกนะฮะมี ง่ายๆเลยแจ็คกี้เนาะ
ได้เลยครับ
โอเคเดี๋ยวแจ็คกี้มีคนช่วยดูแล้วกันถ้าพี่เพชรดูเองเดี๋ยวพี่เพชรโดนแฟนคลับแจ็คกี้ถล่มใน IG แน่เลยเนี่ย
เดี๋ยวผมช่วยดูเองครับ
โอเคเอาละ โอเคครับถ้างั้นขออนุญาตนะฮะพร้อมยังทุกคนอันนี้เล่นข้างนอกก็เล่นได้นะ
พร้อมไหมครับ
คำถามแรกครับถามว่า ต้นไม้ของแจ็คกี้ พันธุ์อะไร ยัง เอามือจับหู เอามือจับหูนะทีมงานช่วยด้วยนะ ใครไวสุดยก นะ
ได้ครับได้ครับ
ต้นไทร ใบด่าง
ชื่อภาษาอังกฤษชื่อว่าอะไรครับ
เฮ้ยแจ็คกี้ดีแจ็คกี้ดีเอาหาสิ ไหน โอเคพี่เพชรก็รู้แล้ว
อันนี้น่าจะเป็นชื่อทางวิทยาศาสตร์ แต่ว่าถ้าชื่อแบบเรียกง่ายๆมันเรียกว่า rubber plant variegated ใช่ไหมครับ มีคำก่อนนั้นด้วยเหรอ อันนี้ผมไม่รู้แล้วเพราะว่าที่ผมอ่านมามีแค่นี้
ถูกต้องนะถูกต้องนะเอาจริงให้แต่ต้นไทรใบ
ถูกครับถูก
โอเค
จับหูนะจับหู
3 2ยก โหคนเดียวเลยก่อนนะฮะ
พี่จำได้ใช่ไหมครับ
โอ้โห
เป๊ะมาก
มอบเลยครับนี่ โอ้โห
เรามีบอกใบ้แล้วนะครับสามารถเข้าไปดูในสตอรี่ได้
ผู้บริหารบอกอยากคุยเองฮะ เราเล่น
คุยไหมครับ
แต่ GOTS นี่เผื่อฝั่งนู้นเผื่อตัวเล็กๆมองไม่เห็น
ครับ
พร้อม3 2ยก ฝั่งนี้เร็วกว่า สองคนนี้ผมให้ตัดสินใจเอาเองว่าใครจะได้
เป่ายิงฉุบ เป่ายิงฉุบ
อ่านได้เลย4 สาขาครับ
สี่สาขา เซ็นทรัลเวิลด์
ครับ ดิสอะไรฮะ
อย่างนี้
โอเค ครับผม เอาให้ถูกเอาให้ถูก ที่ไหน ที่ไหน จังหวัดอะไร จังซีร้อนอยู่จังหวัดอะไร ภูเก็ตครับ
เออเก่งมาก
ถูกต้องครับถูกต้องครับทีมงานมอบให้
ครับ เจ๊กกี้ไป แจ๊คกี้ไปที่ไหนทริปล่าสุด
ทริปล่าสุดอันนี้เผื่อขยายความหน่อยมีลงในไหนไหมเพื่อให้เขาไปติดตาม
ครับ มีลงใน IG ครับ
มีลงใน IG ครับ
ล่าสุดเป็นรูปต่างจังหวัด
เอาให้ลองเปิดดูก่อน
เห็นไหม
นะฮะที่ถ่ายอยู่คือไม่เอาของรางวัลแล้วนะฮะคือถ่ายอย่างเดียว <laughs> นะฮะ โอเคทริปล่าสุด ไปที่ไหน ศาล เขาใหญ่
พีท
ผิดครับ
รูปล่าสุดหัวสีทอง
อันนั้น งั้นขออีกที สาม ดูน่าจะได้เอาถ้าตอบได้ให้ เขาใหญ่
ไม่ใช่เขาใหญ่
เขาใหญ่ อะไรนะฮะ เอางี้แจ็คกี้พี่เพชรรู้แล้ว
ไม่ใช่พัทยา
ใครพูดขึ้นมาเลยอ่ะแล้วถูกอ่ะ เอาอันนั้นให้เขาเลยดีกว่ามาครับ พัทยาผิด ผิด
มี สมุดปากกา
เดี๋ยวแป๊บนึงคนนั้น
สมุดอะไรพี่ สมุดอะไร
สมุทรสาครสมุทรสาคร สมุทรสาครแจ็คกี้แจ็คกี้อย่าหักหน้าพี่แจ็คกี้
มีนกเยอะๆมีนกเยอะ
ที่ไหนที่ไหน อะไรนะ สมุทรปราการหรือสมุทรสาคร
ๆมีปากกาใช่ไหม บางปูบางปูเอาเป็นว่าบางปูแล้วกัน ครับ
เอา
ทุกคนตอบถูกครับผม
เอาทุกคนหยิบของไปคนละชิ้นเลย
เราจะทำยังไงครับพี่
ไม่ใช่เป็นวันนี้เลยไง
นั่นแหละครับ
นั่นแหละนะครับผมถือว่าแจ็คกี้เป็นที่สิ้นสุดนะฮะโอเค โอเคเมื่อกี้อาจจะย้อนกลับไปหน่อยแต่ว่าอันเนี้ยผมว่าเดี๋ยวขออนุญาตย้อนกลับไปถึงต้นฉบับของแจ็คกี้เลย
ครับ ต้นฉบับของแจ็คกี้
ต้นฉบับของแจ็คกี้เลยคำถามครับถามว่ารู้จักน้องแจ็คกี้ครั้งแรกจากไหนฮะ โอ้ แจ็คกี้รู้จักตัวเองครั้งแรกจากไหนฮะ
ผมรู้จักตัวเองครั้งแรก ตั้งแต่เกิดแล้วครับ
ครับผม
มี
เยลโล่คัสตาร์ด
รู้ได้ยังไงฮะ แล้วผมมีวงดนตรี
ก็เจ้าของงานไม่รู้เลย
มีวงดนตรีชื่อ Yellow Mustard ใช่
โอเค ใครยกมือไวสุดได้พูดก่อนและถ้าถูกใจรับรางวัลไปนะครับเอามือจับภูของใคร จะคิดจำได้ขนาดนั้น
จำได้ผมจำได้สิ
จำได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ให้ไหม
ให้ครับให้
ให้เลยโอเค ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณนะครับ
แจ็คกี้เดี๋ยวพี่เพชรอยากจะฟังเพิ่มเติมมีใครเก่ากว่านายบายนายอีกไหม
มีใครเก่ากว่านายบายนาย
อันนี้ไม่ได้มีรางวัลให้แต่อยากรู้ว่าติดตามมาตั้งแต่เมื่อไหร่
ใช่ผมก็อยากรู้เหมือนกัน เพราะจริงๆจุดเริ่มต้นเข้าวงการผมก็เข้าจากนายบายนายแหละ
แล้วถ้าก่อนนั้น
ก่อนหน้านั้นมีวงดนตรี วงเล็กๆเล่นกับพี่ไอซ์พาริสนี่แหละ
ชื่อวงว่าอะไรนะ
Yellow Mustard ครับผม
รู้จักจากไหนฮะ เสิร์ชมานะฮะสมแล้วนะครับที่เป็นเจ้าของงานเอาเป็นแฟนคลับเนาะเป็นแฟนคลับ
search เอา ใช่
โอเคนะฮะถ้างั้นก็เดี๋ยวเราก็สู่เกมต่อไปกันเลยดีกว่าครับเพราะว่าเกมนี้เดี๋ยวมีแจกอีก5รางวัลแต่ว่าคราวนี้เราแจกกระเป๋าเป็นกระเป๋าสะพายข้าง
ครับ
นะฮะ อันนี้งานเราปิดกี่โมงนะ6 โมงใช่ไหม3เลยแจ็คกี้ แจ็คกี้แจกข้างหน้า2ใบแจ็คกี้แจกไม่ใช่ นะฮะ อันนี้ไหม ว้ายโอ้ นะฮะ ลองดูก่อนลองดูก่อน ถ้าชอบถือไว้ในมือถ้าอันไหนลังเลให้พี่เพชรถือไปก่อนแล้วค่อยตัดสินเข้ารอบอีกที ถ้างั้นเดี๋ยวให้แจ็คกี้อยากอ่านเองหรือให้พี่เพชรอ่านให้
เดี๋ยวให้พี่เพชรอ่านก็ได้ครับ
อุ๊ยตายแล้วแต่ละชื่อเนี่ย มันมีเป็นแนวเพลงด้วยไง นะฮะอ่ะถ้าพี่เพชรขออนุญาตนะฮะ ใครที่ครับอ๋อน้องนิวเดี๋ยวเอาไว้ยืนยันนะครับทีมงาน
ชะอุ่ม
น้องสีชอุ่มครับ พี่อะไรครับชื่ออะไรเอ่ยพี่โอ้
create มาก
create มากนะฮะ น้องเบสนะโอเคครับน้องเบส
ข้างๆกันเลยเหรอครับ ผมก็ว่ามาเป็นแก๊ง
เมื่อกี้อะไรนะ
สีชอุ่ม
สีชอุ่มกับขจีสี
เป็นญาติกัน
แหมคุณอะไรฮะ คุณแอนถูกต้องครับ
แย่ create มาก
ครับผม
เป็นชื่อเพลง ต้นใหม่กับคนเดิมครับ
ต้นใหม่กับคนเดิมใครเอ่ย
เริ่มต้นใหม่ กับคนเดิมอาจจะไม่ค่อยดีแต่เริ่มต้นใหม่กับผมได้นะครับ
โอ้ ถ่ายทันป่ะถ่ายทันป่ะถ่ายทันนะเอาซิโอ้ถามบ้างครับ
ครับก็แจ็คกี้เพิ่งปล่อยเพลงใหม่ออกไปนะครับผมชื่อเพลงว่า Medium Rare นะครับตอนนี้มิวสิกวิดีโอก็ดูได้แล้วทางช่อง YouTube แจ๊คกี้ จักรินนะครับผมตอนนี้ก็ 1.2 ล้านวิวแล้ว
สุดยอดเย
ครับผมยังไงฝาก ไปปั่นวิวกันต่อด้วยครับพาน้องเนื้อน้อง
้
Medium Rare นะครับผมนะ
ครับผมนะฮะพาต้นไม้ไปมีเดียมแรด้วยนะฮะนะครับผมโอเค
ฝากด้วยนะครับ ใช่ แล้วก็ฝากแฟนคอนของแจ็คกี้ด้วยนะครับผมก็จากวันที่ 26 กรกฎาคมนี้นะครับผมตอนนี้บัตรก็ยังเปิดขายอยู่นะครับผมแต่ว่าโซน A ก็โซเอาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากที่ support แจ็คกี้นะครับผมแต่ว่าบัตรโซน B โซน C ยังเหลืออยู่นะครับผมสามารถไป F ไปกดกันได้
ใครมีบัตรแล้วบ้างแจ็คกี้
ไหนใครมีบัตรกันแล้วบ้างฮะ
แสดงว่านี่คือโซนหน้าหมดเลยใช่ไหมโซน A นะ
คิดว่าน่าใช่
บัตรอะไร ราคาเท่าไหร่ ซื้อที่ไหน เนี่ยซื้อจริงปะเนี่ย
ซื้อที่ไหนนะครับซื้อที่ไหนนะครับ
ซื้อจริงปะเนี่ย
ซื้อบัตรที่อีเวนต์ปลอมนะครับผมสามารถไปกดกันได้นะครับจัดที่นี่
ไปฟังกันได้นะ
ไปฟังกันได้แต่ว่าวันนี้มีแบบว่าท่อน น้อยๆท่อนฮุกมาร้องกับทุกคน
เต้นด้วยได้ไหม
ครับผม เต้นด้วย
ได้ปะล่ะ
เต้นด้วยก็ได้ครับผมแต่ว่าจะเป็นเต้นท่อนนี้นะ
ได้เดี๋ยวขออนุญาตถ้างั้นเดี๋ยวแจ็คกี้ข้างล่างดีกว่าเพราะว่าตรงนี้นะครับเป็น mock up ขึ้นมานะครับอาจจะไม่แข็งแรงมากโอเคเดี๋ยวแจ็คกี้อันตราย
ได้ครับ ทุกคนร้องพร้อมกันได้ไหมฮะ
ครับผมเดี๋ยวเรามี sound จากทีมงานให้ด้วยนะฮะพร้อม
มี sound ด้วย
มี sound ด้วย
โอ้
3 2 1 มา
ขอบคุณครับ
ไปรอบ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 
คนเต้นมานะ one
two three
สวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับแจ็คกี้จักริ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
น แจ็คกี้ครับขอบ